สวัสดีครับ พบกับเราอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะพามาดูสวนต้นไม้ของเรานะครับผม อ่านะครับ สวนต้นไม้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่เพาะพันธุ์นะครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นบอนนะฮะ บอนสีนะครับผม นี่จะเป็นหกหลงนะครับ นี่ครับ พามาชมนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นสาคูด่างนะครับผม นี่ครับ แล้วก็จะแพนกล้องดูเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับสวนของเรา นี่นะครับ เราจะพาไปดูไฮไลท์นะครับ อี พี หน้าจะพาไปดูไฮไลท์นะครับ ว่าจะมีต้นอะไรเป็นแปลงบ้าง นี่ครับผม นี่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น นี่นะครับ พวกเงินไหลมานะครับ นี่ครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ตัว นี่นะครับ ครับผม นี่นะครับ อี พี หน้าจะพาไปดู ไฮไลท์ของทางร้านนะครับ ร้านนี้ชื่อร้าน จ๊ะจ๋าพรรณไม้นะครับ ไม้มงคลนะครับผม ส่วน อี พี ต่อต่อไปจะมีอะไรก็มาลุ้นกันนะครับ ติดตามได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อี พี ด่างนะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นโพเจ็ดสีนะครับ อยากได้ต้นไหนสอบถามได้นะครับ คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปเลย ตัวนี้ก็จะเป็นจันกลายนะครับผม จันกลายนะ สนิมสนิมแบบนี้ชอบไหมครับผม ดูนะ นี่ไก่ตัวงามครับผม มีแต่ไซส์แม่พันธุ์ทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทางด้านของหกหลงนะ ก็มีไม่ค่อยเยอะนะครับ นี่เป็นบอนกระดาษด่างนะครับ นี่นะครับ พามาชมบอนกระดาษด่างนะ ทางเราก็มีสองต้นนะครับ นี่นะครับปีกนางฟ้านะครับผม ต้นนี้เราก็เพิ่งได้มานะ ซึ่งก็หกหลง บอนดำ บอนดำ นี่จะเป็นกวนอิมนะครับ กวนอิม นี่ก็หางจระเข้นะฮะ นี่ก็จะเป็น ต้น ปีกกินรีนะครับ กอใหญ่มากนะครับ ดูดูใบ ดูใบของน้องเขานะครับ อืม ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นหกหลงนะครับ ใบก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ นี่ ครับ สีน้องจะสวยมากเลยนะครับ ครับ มาดูทางนี้ไม่รู้ว่าเป็น ไม่รู้ว่าจะด่างแบบไหน มันเป็นด่างดำหรือด่างขาวก็ไม่รู้ ผมว่าน่าจะด่างดำนะครับ มันสีกัดไม่ค่อยแบบนี่เท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นบอนดำ นี่นะครับสวนของเรา ก็มีไม่ค่อยเยอะนะครับ ต้นไม้ ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ไฮไลท์เรายังไม่ออกเลยนะครับ ไฮไลท์เรา นี่ก็เป็นหกหลงนะครับ นี่นะครับ ไฮไลท์ของเราผมคิดว่าน่าจะเป็นต้นนี้นะครับ ชายชน ชายชน มีสามต้นนะครับ มีไซส์แม่พันธุ์เท่านั้นนะครับ น้องเพิ่ง ตัวนี้ใหม่นะครับเพิ่งออกมาใหม่ ครับร้านนี้ไม่มีไม่มีของแพงนะครับ นี่นะฮะ ชวนชมด่างนะครับ มันมีแต่ของถูกๆไม่แพงครับ ราคาจับต้องได้ จะได้ต้นไหนสอบถามสอบถามได้นะครับผม ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ไว้เจอกัน อี พี ต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ